รอยแค้นซ่อนรอยรักตอนที่ 12 ความหวั่นไหว เราวิสาขับรถตามอัครพลไปติดๆ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าอัครพลขับรถไปไหน เธอก็ไม่ละความพยายาม แต่พอเลี้ยวอีกครั้ง เราวิสาก็คลาดกับชายหนุ่มเสียแล้ว บ้าจริงหายไปไหนแล้ว เราวิสาบ่นออกมาอย่างหัวเสีย ล้วงโทรศัพท์ขึ้นมาจากกระเป๋าด้วยความหงุดหงิด ก่อนจะกดหาเบอร์ของอัครพลด้วยหวังว่าอีกฝ่ายจะรับสาย แต่ดูเหมือนว่าความหวังของเธอจะล้มเหลว เมื่ออีกฝ่ายไม่รับโทรศัพท์ ไอพิพลบ้าทำแบบนี้กับบริษัทได้ไง เธอโวยวายเสียงดัง อารมณ์โกรธพุ่งขึ้น จนอยากจะฆ่าคนที่ไม่รับโทรศัพท์ เราวิสาขับรถไปเรื่อยๆด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง พยายามคิดทบทวนความรู้สึกตัวเองว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ แล้วทำไมเธอถึงได้หลงรักเพื่อนรักของพี่ชายตัวเอง แกมันบ้า คนที่แกรักคือโอไม่ใช่หรือ ไม่ใช่นายอัครพลนั่นเสียหน่อย แกมันโง่ไปหลงรักตาแก่ซื่อบื้อนั่นทำไม เราวิสาร้องไห้ด้วยความอัดอั้น เมื่อรู้ว่าตัวเองตกหลุมรักเพื่อนรักของพี่ชาย หญิงสาวคิดด้วยใจที่เจ็บปวด ถ้าหากเขาไม่หลบหน้าไม่คุย เธอก็ไม่มีทางรู้ว่าจริงๆแล้ว ใจเธอรักใครกันแน่ เพราะยังคงจมอยู่กับความคิดของตัวเอง จนไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่โทรเข้ามา กว่าจะรู้ว่ามีใครโทรเข้ามาก็หลายสายไปแล้ว ก้มลงมองโทรศัพท์อีกครั้งด้วยความดีใจ เมื่อคิดว่าคนที่โทรมาน่าจะเป็นคนที่เธออยากเจอ พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง อารมณ์เศร้าก็เพิ่มขึ้นมาอีก นี่มันเบอร์โอนี่นา ก่อนจะกดโทรกลับไปเมื่อรู้ว่าเป็นเบอร์ใคร ฮัลโหล โอเหรอ มีอะไรกับลิสาหรือเปล่า ลิสานัดกับโอเอาไว้จำไม่ได้หรือไงครับ โอโทรหาลิสาตลอดเลยนะ แต่โทรไม่ติดสักที เป็นอะไรหรือเปล่า โอว่าลิสาเปลี่ยนไปมากเลยนะ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า เดชาถามคนรักด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงเป็นใย เราวิสาได้ฟังแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกผิด เมื่อรู้ว่าตัวเองได้ทำร้ายผู้ชายที่แสนดีอย่างเพื่อนสนิทคนนี้ เราวิสาตั้งสติก่อนจะตอบกลับอีกฝ่าย จะได้ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่มีอะไรหรอกจ้ะโอ ริสาสบายดี โอไม่ต้องเป็นห่วง ริสาขอโทษนะที่ทำให้โอเป็นห่วง ตอนนี้โออยู่กรุงเทพหรือเปล่า จ้ะ ตอนนี้โออยู่กรุงเทพนี่แหละ โอจะโทรบอกลิสาว่า เย็นนี้โอจะชวนลิสาไปทานข้าวน่ะ ลิสาว่างไหม โอคิดถึงลิสาจังเลย เดชาบอกคนรักด้วยน้ำเสียงนุ่ม นึกหวั่นใจอยู่เหมือนกัน นับตั้งแต่นัดกับคนรักเมื่อเดือนก่อนแต่เกิดปัญหากับรุ่นพี่สาวเสียก่อน เขาก็ไม่เคยได้เจอคนรักอีกเลยมีแต่คุยโทรศัพท์กันเท่านั้น ความห่างเหินก็เพิ่มขึ้นมาอีกหวั่นไหวเหลือเกินว่าคนรักอาจเปลี่ยนไปหรือบางทีระหว่างเขากับราวิสาจะเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้น โอ้ ราวิสาเรียกชื่อคนรักด้วยความเป็นห่วงเมื่อรู้ว่าเธอเริ่มเหินห่างไม่ได้เอาใจใส่คนรักเหมือนเมื่อก่อน และยิ่งไม่แน่ใจตัวเองว่าความรักที่มีให้กับเดชาเป็นความรักแบบไหนกันแน่ ทำไมเงียบไปล่ะ ฟังริสาอยู่หรือเปล่า ฟังอยู่ครับ ว่าไงว่างไหมเย็นนี้เราสองคนไม่ได้ทานข้าวกันนานแล้วนะ ก็ได้งั้นตอนเย็นเราเจอกันที่ร้านเดิมโอเคนะ เราวิสาตอบตกลงทั้งที่ใจอยากจะไปจัดการปัญหาหัวใจกับใครบางคนที่เอาแต่หลบหน้าเธอ ถึงแม้ตอนนี้เธอจะเข้าไปช่วยงานพี่ชายที่บริษัท ที่สำคัญเธอยังทำงานร่วมกับอัครพลอีกด้วย ตลอด1 เดือนที่ผ่านมาอัครพลคุยกับเธอเพียงแค่เรื่องงานนอกจากนั้นไม่มีเลยที่จะได้คุยกันแบบปกติเหตุผลก็คงมาจากเธอตอบปฏิเสธความรักของชายหนุ่มก่อนหน้านั้นนั่นเอง โอเคครับงั้น 5 โมงเย็นเราเจอกันที่เดิมโอจะรอนะคิดถึงริสานะ เดชาบอกคนรักก่อนจะตัดสายเขารับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของคนรัก ใจก็พยายามไม่คิดแต่ไม่รู้ทำไมความรู้สึกบอกว่าเขากำลังจะสูญเสียผู้หญิงที่เขารักไป กฤษดาและกรธิดาเดินลงมายังลานจอดรถกฤษดาพยายามมองหาเพื่อนรักและน้องสาวตัวแสบของเขา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะพบแต่ความว่างเปล่าก่อนจะก้มลงถามภรรยาสาวด้วยความแปลกใจ สองคนนั้นหายไปไหนแล้วพึ่ง ไม่รู้เหมือนกันค่ะทำยังไงดีคะคุณกฤษ กรธิดารู้สึกกังวลไม่น้อยใจหนึ่งก็อยากจะช่วยรุ่นน้องของเธอเหมือนกันแต่ตัวเธอเองยังเอาตัวไม่รอดเลย นับตั้งแต่เธอโดนนายกฤษดาบังคับลากถูไปจดทะเบียนสมรสเมื่อเดือนก่อน ชีวิตที่แสนเรียบง่ายและมีความสุขของเธอก็จบสิ้นลง ต้องมาอยู่ร่วมห้องกับคนที่แสนเกลียดชัง และต้องเจอกันทุกเช้าทำงานด้วยกันอีกต่างหาก คิดอะไรอยู่พึ่งกฤษดาหันมาถามด้วยความเป็นห่วงเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายนิ่งเงียบ เปล่าคิดอะไรเรื่อยเปื่อยรีบไปเถอะฉันหิวแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับมาทำงานต่อให้เสร็จ เธอบอกด้วยความเหนื่อยหน่าย แน่ใจนะว่าไม่มีอะไรปิดบังฉันกฤษดาถามขึ้นเพื่อความแน่ใจ ฉันจะอยู่เงียบๆบ้างไม่ได้หรือไงคะ เธอตอบกลับด้วยความหงุดหงิด ฉันหิวแล้ว พวกเราจะไปกันได้หรือยัง ก็ไปสิ กฤษดาบอกด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าภรรยาไม่สนใจ หรือเข้าใจความเป็นห่วงของเขาเลย ชายหนุ่มเฝ้าถามตัวเองว่าตอนนี้คิดอย่างไรกับภรรยาจอมหัวดื้อคนนี้กันแน่ กฤษดาตอบได้คำเดียวเลยว่า เขาคงรักภรรยาตัวเองเข้าแล้วอย่างแน่นอน ถึงหญิงสาวจะไม่ได้ร่ำรวย สวย เหมือนคู่ควงที่ผ่านมาของเขา แต่ก็มีสมองมีความคิด และที่สำคัญตามเขาทัน นี่แหละที่เขาชอบ กฤษดารอจนภรรยานั่งบนรถเรียบร้อยแล้ว จึงสตาร์ทขับออกไปด้วยความเร็ว ขับช้าๆหน่อยไม่ได้เลยไงคะ ก่อนที่ดาวโวยวาย เมื่อเธอสามารถพยุงตัวนั่งบนเบาะได้อีกครั้ง กฤษดาหันมามองตาเขียวเมื่อโดนภรรยาบ่น แล้วทำไมฉันจะขับรถเร็วไม่ได้ล่ะ จอดรถเดี๋ยวฉันหาทางไปทานข้าวเอง ถ้าคุณยังขับรถแบบนี้ นัดกับใครไว้หรือไงถึงไปกินข้าวกับผัวตัวเองไม่ได้ หยาบคาย ก่อนที่ดาพึมพำด้วยความหัวเสีย ก่อนจะหันไปมองทิวทัศน์ด้านนอกเพื่อระงับอารมณ์โกรธ ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมานั่งทะเลาะกับนายโรคจิตนี้ทุกครั้ง ตั้งแต่โดนบังคับให้จดทะเบียนสมรสเมื่อเดือนก่อนก็แย่พอแล้ว นี่ยังต้องมานั่งทะเลาะกันทุกวัน แล้วชีวิตนี้จะมีความสุขไหม อย่างเรื่องรุ่นน้องหนุ่มกับยายรุ่นน้องสาวตัวแสบของเธออีก ทำไมมันถึงได้วุ่นวายแบบนี้ กฤษดาหันไปมองภรรยาด้วยความแปลกใจ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายนิ่งเงียบ ภรรยาของเขาคิดอะไรอยู่ คิดเรื่องของเขาหรือเปล่า หรือว่าคิดถึงผู้ชายคนไหน พอคิดว่าภรรยาคิดถึงชายอื่น อารมณ์หึงหวงก็เกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว หันมาคุยกันเดี๋ยวนี้นะพึ่ง ฉันบอกให้หันมาคุยกันเดี๋ยวนี้ คุณกฤษก่อนที่ดาปวดหัวกับความเอาแต่ใจของสามี พูดแบบนี้หมายความว่าไง อยู่กันได้แค่เดือนเดียวก็เบื่อกันแล้วหรือ จะบอกให้นะก่อนที่ดา เธอกับฉันจะต้องอยู่ด้วยกันไปจนวันตายจำเอาไว้ ชายหนุ่มขึ้นเสียงตะคอกกลับด้วยความโกรธ เมื่อคิดว่าภรรยาไม่ได้รักเขาเลย แต่ถ้าจะคิดให้ดี เป็นเพราะเขาต่างหากที่บังคับขู่เข็นเธอมาเป็นของเขาเอง ฉันไม่อยากทะเลาะกับคุณหรอกนะคุณกฤษหญิงสาวหันมาจ้องหน้าสามี คุณไม่เบื่อบ้างเหรอ ที่คอยหาเรื่องทะเลาะกับฉันทุกวันแบบนี้ ก่อนธิดาถามด้วยความเซ็ง และปลงกับชะตาชีวิตตัวเอง โดยไม่รู้ว่าคำพูดและความรู้สึกที่คนเป็นสามีแสดงออกมานั้น เป็นเพราะความหึงหวง ก็ใครกันแน่ที่ชวนทะเลาะน่ะ ช่างเถอะ ฉันขอโทษคุณก็แล้วกัน ถ้าทำให้ลำบากใจ กรธิดาตัดสินใจบอกสามีอย่างปลงๆ แล้วเราจะไปกินข้าวกันที่ไหน คุณขับออกมาไกลจากบริษัทมากแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กลับไปทำงานสายหรอก ฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะ ฉันจะเข้าไม่เข้ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าพนักงานคิดแบบคุณ บริษัทคงเจ๊งไม่เป็นท่า กรธิดาพูดขึ้นมาลอยๆ ฉันไม่อยากทะเลาะกับเธอแล้วล่ะ ปวดหัวเป็นบ้า กฤษดาบ่นออกมาอย่างปลงกับตัวเองเหมือนกัน เขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงได้หงุดหงิด เวลาโดนคนข้างๆขัดใจ คุณกฤษคะ ฉันว่าเรามาสงบศึกกันดีไหม กรธิดานั่งอมยิ้มเมื่อเห็นอาการของสามี สงบศึกงั้นเหรอ กฤษดาหันมามองด้วยความแปลกใจ ก่อนจะถามย้ำเพื่อความมั่นใจ ใช่ค่ะ ฉันเหนื่อยที่จะต้องทะเลาะกับคุณแล้ว ก็ได้ งั้นเราสองคนมาสงบศึกกัน ต่อไปเราจะไม่ทะเลาะกันอีก ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน กฤษดาบอกพร้อมกับยิ้มกว้าง ก่อนจะจับมือของภรรยา งั้นเรามาสัญญากันก่อนว่า ต่อไปเราจะไม่ทะเลาะกันอีก และคุณก็ต้องแทนตัวเองว่าพึ่ง โอเคนะครับ กรธิดามองคนพูดก่อนจะยิ้มออกมา บางทีการที่เธอยอมสงบศึกอาจจะดีต่อเธอก็เป็นไปได้ ได้ ฉัน พึ่งสัญญา แต่ตัวคุณต้องแทนตัวเองว่าผมกับพึ่งด้วยเหมือนกันนะ โอเคนะ เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่ ได้สิผมสัญญา กฤษดาบอกด้วยรอยยิ้ม บางทีมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็ได้ ใครจะไปรู้ ถึงตอนนี้เธออาจจะยังไม่รักฉัน แต่อนาคตฉันจะทำให้เธอรักฉันให้ได้กรธิดา เขาสัญญากับตัวเอง พร้อมกับหันมายิ้มให้ภรรยาสาว พลางปล่อยมือแล้วเลี้ยวรถเข้าร้านอาหารชื่อดังติดกับห้างสรรพสินค้า ประมาณ 5 โมงเย็น เดชามานั่งรอคนหลังด้วยความเป็นห่วง ก้มลงมองนาฬิกาบนข้อมือ นี่มันก็ 5:30แล้ว ริสาทำไมยังไม่มา เป็นอะไรหรือเปล่า ก่อนบ่นพึมพำด้วยความเป็นห่วง เดชารู้ดีถึงความเปลี่ยนแปลงไปของคนรัก แต่เขาก็ไม่กล้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นับตั้งแต่วันที่นัดกับเขา แล้วคนรักก็ไม่ได้มาตามนัด ชายหนุ่มยังคงนั่งจมกับความคิดเรื่องของคนรัก จนเขาไม่ทันเห็นว่าตอนนี้ใครคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านที่เขานัดกับคนรักเอาไว้ โอ้ นายมาทำอะไรที่นี่ เจ้าของเสียงเข้มทักขึ้น เมื่อเดินมาหยุดดูตรงหน้ารุ่นน้องหนุ่ม เดชาหลุดจากภวังค์เงยหน้าสบตารุ่นพี่หนุ่ม ที่ยืนยิ้มให้เขาอยู่ สวัสดีครับพี่เอิญ ชายหนุ่มทักด้วยความดีใจ มาทำอะไรที่นี่ครับ ฉันเซ็งๆก็เลยมาเดินเล่นน่ะแล้วนายมาทำอะไรแถวนี้หรือว่านัดกับริสาไว้ ผู้มาใหม่เอ่ยถึงรุ่นน้อง แล้วเพิ่งมาด้วยหรือเปล่าล่ะโอ ศิวะถามถึงรุ่นน้องอีกคนด้วยความคิดถึงนานแล้วที่เขาไม่ได้ติดต่อกับหญิงสาวเลย เปล่าหรอกครับพี่พึ่งไม่ได้มาด้วยเชิญนั่งก่อนสิครับพี่เอิญถ้าไม่รีบไปไหน ก็ดีเหมือนกันแล้วนายเป็นไงบ้างใกล้จบหรือยัง เหลืออีกเทอมเดียวครับ พี่ล่ะครับเรียนโทเป็นไงบ้างเดชาถามเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายนั่งลงเรียบร้อยแล้ว พี่เอิญจะดื่มอะไรดีครับกาแฟชาร้อนหรือน้ำเปล่า ฉันเอากาแฟก็แล้วกันไม่ต้องเข้มมากนะ ได้ครับ น้องๆขอกาแฟอีกแก้วไม่ต้องเข้มนะ ได้ครับรอสักครู่นะครับพนักงานตอบรับ เดชามองรุ่นพี่หนุ่มด้วยความสงสัยทำไมถึงได้ดูเงียบเหงาเศร้าสร้อยแบบนี้ หรือจะรู้แล้วว่ากรธิดามีเจ้าของแล้ว มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับพี่เอิญ ก็ไม่มีอะไรหรอกเพียงแต่ช่วงนี้เครียดๆเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องส่วนตัวนิดหน่อยน่ะศิวะบอกด้วยน้ำเสียงเศร้าๆโอ้ช่วงนี้เจอพึ่งบ้างหรือเปล่าฉันโทรไปก็ไม่มีใครรับสายเลยพึ่งเขาไม่สบายหรือเปล่า เดชานั่งเงียบเพราะเขาไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดีขนาดเขาเองก็ยังงงๆอยู่ไม่หายกับเรื่องของกรธิดากับกฤษดาคาสโนว่าหนุ่มแสนจะเย็นชาจอมบงการเจ้าอารมณ์ไม่เคยคบผู้หญิงคนไหนจริงจังแต่ดันมาบอกเขาว่ารุ่นพี่ของเขาเป็นภรรยาเสียนี่ ความคิดความเครียดก็พุ่งขึ้นมาเสียแล้วสิ แล้วจะให้บอกรุ่นพี่คนนี้ว่าไงดีล่ะ สงสัยช่วงนี้พี่พึ่งคงงานยุ่งนะครับ แล้วทำไมฉันโทรไปไม่เห็นพึ่งเขารับสายเลยล่ะ โอ้ฉันถามหน่อยสิ พี่เอิญมีอะไรจะถามผมหรือครับถ้าผมตอบได้จะตอบ พึ่งเขามีแฟนแล้วหรือยัง ทำไมพี่เอิญถามผมแบบนั้นล่ะครับ เดชาเป็นห่วงรุ่นพี่หนุ่มเหมือนกัน เพราะเขารู้ดีว่าตอนนี้กรธิดาเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่รู้สิฉันว่าพึ่งเขาติดต่อยากขึ้นเราไม่เห็นติดต่อกลับมาเลยฉันเป็นห่วงพึ่งเขาอีกฝ่ายบอกในสิ่งที่เขากังวลให้รุ่นน้องฟัง อย่าคิดมากสิครับไม่มีอะไรหรอก เดชาเหลือบไปเห็นคนรักเดินเข้ามาภายในร้าน ริสาทางนี้ครับ ราวิสาก้าวเข้ามายังโต๊ะของคนรักก่อนจะหันไปยิ้มให้เพื่อนสนิทของพี่สะใภ้ตัวเอง ขอโทษทีนะโอพอดีเราติดธุระนิดหน่อยนะ สวัสดีค่ะพี่เอิญสบายดีเหรอคะไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สวัสดีครับลิสาสบายดีไหมเป็นไงบ้างช่วงนี้ ถามรุ่นน้องสาวด้วยรอยยิ้ม ริสาเจอพึ่งบ้างหรือเปล่า ชายหนุ่มถามรุ่นน้องเพราะเขารู้ดีว่ารุ่นน้องสาวผู้นี้สนิทกับกรธิดามากขนาดไหน ราวิสานั่งลงพร้อมกับสบตาคนรักและหันไปมองรุ่นพี่หนุ่ม ใช่ว่าเธอจะไม่รู้ว่ารุ่นพี่ผู้นี้คิดอย่างไรกับพี่สะใภ้แต่จะให้บอกได้ยังไง ก็เพราะว่าตอนนี้พี่พึ่งเป็นพี่สะใภ้เธอไปแล้ว ราวิสาได้แต่ยิ้มอ่อนๆให้กับรุ่นพี่หนุ่ม ริสาก็ไม่ค่อยได้เจอพี่พึ่งหรอกค่ะช่วงนี้คงยุ่งๆกับการทำงานมั้งคะ ขอโทษนะคะพี่เอิญริสาไม่อยากให้พี่เอิญเสียใจ เอาไว้เจอแล้วค่อยคุยกับพี่พึ่งเองก็แล้วกันนะ ราวิสาได้แต่เอ่ยขอโทษอยู่ในใจที่โกหกก่อนจะหันมาสนใจคนรัก ที่ตอนนี้จ้องมองเธอด้วยความสงสัย มีอะไรหรือเปล่าโอ ราวิสายิ้มกว้างให้คนรักแต่เดชากลับคิดว่าทำไมวันนี้หญิงสาวถึงได้ดูแปลกๆไปจากทุกวัน ดูเศร้าๆไม่สดใสเหมือนหลายเดือนก่อนเลย ริสาไม่สบายหรือเปล่า จะดื่มอะไรไหม ของริสาขอเป็นชาร้อนก็แล้วกัน ราวิสาพูดไม่ทันจบพนักงานก็ยกกาแฟหอมกรุ่นมาเสิร์ฟทันที นี่ครับกาแฟที่สั่ง พนักงานเสิร์ฟบอกด้วยรอยยิ้มเพราะเขารู้จักหนุ่มสาวคู่นี้ดี ว่างเมื่อไหร่ทั้งสองก็จะมาหลบความวุ่นวายมานั่งจิบชากาแฟอยู่ที่นี่เป็นประจำราวิสาหันมายิ้มกับพนักงานเสิร์ฟสบายดีไหมคะพี่นิว สบายดีครับว่าแต่วันนี้สาวน้อยของพี่จะดื่มอะไรดีล่ะวรากรตอบพลางยิ้มอบอุ่น งั้นลิสาขอเป็นชาร้อนนะคะ โอเคงั้นรอแป๊บนะเดี๋ยวจะรีบนำมาเสิร์ฟนะสาวน้อยวรากรบอกสาวน้อยนำราวิสาด้วยรอยยิ้ม ราวิสาหันไปมองรุ่นพี่หนุ่มและคนรักด้วยความแปลกใจ วันนี้สองหนุ่มนี้เป็นอะไรไปถึงได้ทำหน้าแปลกๆแบบนั้น ทำไมทำหน้าตาเครียดแบบนั้นล่ะคะโลกไม่ได้แตกเสียหน่อย ราวิสาบอกด้วยน้ำเสียงกึ่งขบขัน ศิวะจิบกาแฟก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาตอบรุ่นน้องด้วยความกังวล พี่ติดต่อพึ่งไม่ได้เลยน่ะไม่รู้เป็นไงบ้าง เฮ้อไม่รู้ว่าตอนนี้พึ่งทำอะไรอยู่ที่ไหน พี่เอิญชอบพี่พึ่งหรือคะ ถามอย่างลองเชิงและคำตอบที่ได้ทำเอาราวิสาเงียบลงทันที แล้วพี่พึ่งรู้หรือเปล่าว่าพี่เอิญชอบ ไม่รู้เหมือนกันเพราะพี่ยังไม่ได้บอกพึ่งเขาเลยพี่ไม่กล้านะริสา พี่กลัวว่าถ้าบอกพึ่งไปแล้วความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไป ถ้าบอกไปแล้วพึ่งไม่ได้คิดอะไรกับพี่พี่คงทำใจไม่ได้ ตอนนี้ยิ่งพี่โทรหาพึ่งไม่ติดพี่ก็ยิ่งกังวลและเป็นห่วงไม่รู้พึ่งเป็นไงบ้าง ศิวะระบายความในใจที่อัดอั้นมาตลอดหลายปี ถึงเขาจะไม่บอกรักกรธิดาแต่การแสดงออกที่ผ่านมาผู้หญิงอย่างกรธิดาก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาคิดอย่างไรกับเธอ อ้าวรู้จักกันมาหลายปีแล้วนะคะ ถ้าพี่ชอบพี่พึ่งแล้วทำไมไม่สารภาพไปล่ะคะว่าคิดอย่างไร ทำไมถึงมาบอกเอาตอนนี้ล่ะ เราวิสาถามขึ้นด้วยความสงสัย แต่ก็ยังไม่กล้าบอกชายหนุ่มว่าตอนนี้รุ่นพี่สาวกลายมาเป็นพี่สะใภ้เธอไปแล้ว แล้วถ้าหากพี่พึ่งมีแฟนแล้วล่ะครับพี่เอิญจะทำยังไง เดชาถามขึ้นด้วยความกังวล เมื่อนึกถึงรุ่นพี่สาวแล้วก็เครียดตามคนรักไปด้วย มีหรือที่คนอย่างนายกฤษดาจะยอมปล่อยรุ่นพี่ของพวกเขา ก็แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกรธิดาเสียขนาดนั้น แล้วที่สำคัญ รุ่นพี่สาวของเขาไม่ได้ขี้เหร่เสียหน่อย ออกจะน่ารักบอบบางขนาดนั้น ชายหนุ่มเห็นกรธิดาในมาดใหม่มาแล้วเมื่อเดือนก่อน กรธิดาสวยน่ารักน่าปกป้อง ถ้าใครเห็นก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอน ขนาดคู่อริอย่างนายกฤษดายังหึงหวงเลย แล้วแบบนี้รุ่นพี่ผู้นี้จะมีหวังอีกหรือเปล่า ศิวะนั่งฟังรุ่นน้องถามด้วยหัวใจที่เคร่งเครียดและว้าวุ่น ถ้าหากกรธิดามีแฟนขึ้นมาแล้วจริงๆ เขาจะทำอย่างไร แต่ฉันว่าเป็นไปไม่ได้หรอกโอ เพราะตั้งแต่ที่ฉันรู้จักและคบกับพึ่งมา ฉันยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนกล้าเข้ามาจีบ หรือขอคบกับพึ่งเป็นแฟนเลยนะ เดชากับรวิสาหันมาสบตากัน แล้วหันมามองรุ่นพี่หนุ่มพร้อมกันด้วยความเป็นห่วงและสงสาร จะให้พวกเขาบอกได้อย่างไรว่า ตอนนี้กรธิดามีเจ้าของไปแล้ว แล้วที่สำคัญคนที่เป็นเจ้าของรุ่นพี่สาว ก็เป็นคนใกล้ตัวพวกเขาเสียด้วย ชาร้อนมาแล้วจ้ะ วรากรเดินเข้ามาพร้อมกับชาร้อนหอมกรุ่น ขอบคุณค่ะพี่นิว ไม่เป็นไรจ้ะตามสบายนะ เดี๋ยวพี่ไปรับลูกค้าโต๊ะโน้นก่อน พนักงานเสิร์ฟหนุ่มบอกคนทั้งสามก่อนจะหันหลังเดินกลับไปรับลูกค้าอีกโต๊ะด้วยรอยยิ้ม เดชาเหลือบมองรุ่นพี่หนุ่มด้วยความสงสาร จะบอกอย่างไรให้เขาเจ็บปวดน้อยที่สุด หรือปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ผมว่าพี่เอิญอย่าคิดมากเลยครับ อย่างไรเสียพี่เอิญก็ยังเป็นเพื่อนพี่พึ่งได้นี่นา จริงไหม นั่นสินะ ถึงอย่างไร ฉันก็ยังเป็นพี่ เป็นเพื่อนรักของพึ่งเขา ถึงเขาจะมีแฟนไปแล้ว ฉันก็ยังรักเขาและรอเขาได้ ช่างเถอะ ฉันกวนพวกเธอสองคนมานานแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะ พี่ไปก่อนนะริสา ถ้าเจอพึ่งก็บอกว่าพี่คิดถึง โทรหากันบ้าง ศิวะบอกลารุ่นน้องทั้งสอง ก่อนจะลุกออกไปจากร้าน แล้วหันมาบอกด้วยรอยยิ้ม มื้อนี้ฉันเลี้ยงนายกับริสาก็แล้วกัน ไม่ต้องหรอกครับพี่เอิญแค่นี้เอง เอาไว้คราวหน้าดีกว่า มื้อนี้ผมเลี้ยงเอง เดชาบอกด้วยรอยยิ้ม ก็ได้งั้นคราวหน้าฉันค่อยเลี้ยงตอบแทนนายกับริสาก็แล้วกัน บอกทั้งสองก่อนจะเดินออกไปจากร้านด้วยความคิดที่สับสน และพยายามหาทางออกให้แก่ความรักของตัวเอง เดชาหันมาสบตาคนรักด้วยความกังวล ยิ่งเห็นแววตาคนรักในวันนี้ เขาก็ยิ่งรู้สึกใจหายอย่างไรชอบกล มีอะไรเกิดขึ้นช่วงที่เขาไม่ได้เจอเธอหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าริสา โอว่าริสาดูเครียดๆไปนะมีอะไรก็บอกโอได้นะชายหนุ่มถาม พยายามระงับอาการน้อยใจ แทนที่ริสาเจอเขาจะดีใจ นี่อะไร กลับนั่งทำหน้าอมทุกข์แบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรกัน เราวิสาเงยหน้าขึ้นมาสบตาคนตรงหน้าด้วยแววตาที่เดชาเห็นแล้วใจหายว่า ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นลางบอกเหตุว่าความรักของพวกเขากำลังจะไปไม่รอดอย่างนั้นหรือ แต่ชายหนุ่มก็ไม่ได้ถามอะไรออกมาเพราะต้องการให้คนรักเป็นคนบอกเขาด้วยตัวเองมากกว่า โอริสาไม่รู้ว่าตอนนี้ริสาคิดยังไงกันแน่ริสาสับสนมากเลยโอรู้ไหม บอกริสาหน่อยว่าริสาควรทำอย่างไร ริสาก็ทำตามที่ใจริสาต้องการสิโอไม่รู้หรอกนะว่าตอนนี้ริสาเป็นอะไร แต่ถ้าคนเราต้องฝืนความรู้สึกของตัวเองโอว่ามันไม่ดีเลย ริสามีอะไรจะบอกโอไหม ริสาขอโทษเราวิสาตอบได้แค่นั้นน้ำตาก็ไหลอาบสองแก้ม ก่อนจะยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่ไหลลงมาลวกๆถ้าริสาพร้อมเมื่อไหร่ริสาจะบอกโอเป็นคนแรกเลย ริสา เดชารับรู้ถึงความรู้สึกที่คนรักแสดงออกมาได้เป็นอย่างดีเขาเริ่มรับรู้ถึงความเศร้าสร้อยในดวงตาคู่นั้น โอว่าบางทีโอกับริสาน่าจะกลับไปทบทวนความรู้สึกของตัวเองกันอีกครั้งจะดีไหม โอไม่อยากให้ริสามีสภาพแบบนี้โอเจ็บริสารู้ไหมการเห็นคนที่เรารักต้องเจ็บและทรมานแบบนี้โอยิ่งเจ็บและทรมานมากกว่าริสาหลายเท่า เดชาบอกด้วยน้ำเสียงอบอุ่นถึงแม้ความเป็นจริงมันจะเศร้าขนาดไหนแต่ถ้าคนที่เขารักมีสภาพแบบนี้เขาก็คงต้องปล่อยเธอไป เราวิสาเงยหน้าสบตาคนรักด้วยความเจ็บปวดและเสียใจจะมีสักครั้งไหม ที่ผู้ชายตรงหน้าเธอนี้จะทำให้เธอเสียใจ ไม่มีเลยมีแต่เธอที่คอยสร้างปัญหาให้เสมอมา แล้วนี่เธอก็ยังคิดจะทำร้ายหัวใจของเขาอีก แต่จะให้ทำอย่างไรในเมื่อเธอเองก็เพิ่งค้นพบใจตัวเองว่าคนที่เธอรักจริงๆคือเพื่อนรักของพี่ชาย ริสาขอโทษนะโอริสาไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ริสาพยายามหลอกตัวเองมาตลอดว่าริสาเกลียดเขาแต่พอริสาเสียเขาไปริสาถึงได้รู้ว่าคนที่ริสารักคือคนที่ริสาพยายามบอกใครๆว่าริสาเกลียดริสาขอโทษริสาขอโทษจริงๆ เราวิสาร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใครเธอจะทำอย่างไรกับปัญหานี้ดีนะเธอจะแก้ไขอย่างไร เดชารับฟังด้วยหัวใจที่เจ็บปวด เมื่อคิดว่าคนที่เขาคิดว่ารักเขาและเขาก็รักเธอ แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่อย่างที่เขาหวังเอาไว้เลย แล้วเขาจะทำอย่างไรกับหัวใจตัวเองดี ชายหนุ่มกระชับมือของอีกฝ่ายแน่นด้วยความรักและเป็นห่วง โอรู้ว่าที่ผ่านมาริสาคิดยังไงกับโอ ริสาไม่ต้องเสียใจไปหรอก ถึงเราจะไม่ได้เป็นคนรักกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม เดชาบอกด้วยน้ำเสียงเศร้า ริสาขอโทษ ริสาคิดว่าถ้าเราคบกันไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง ริสาอาจจะรักโอ ได้เท่ากับที่โอรักริสา แต่ยิ่งริสาพยายามมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งดูเหมือนพยายามหลอกตัวเองว่ารักโอ แต่ความจริงแล้วริสารักโอในแบบเพื่อน แบบพี่ชายเท่านั้น ริสาทำร้ายโอ ริสาขอโทษ เดชานั่งฟังเงียบ โดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา ให้หัวใจตัวเองต้องเจ็บอีก ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่าราวิสาคิดยังไงกับเขา ตลอด3 ปีที่ผ่านมา มีแต่เขาที่พยายามแสดงความรัก ความห่วงใยให้แก่หญิงสาวเสมอมา เขาคิดว่าสักวันหนึ่ง ราวิสาอาจจะรักเขาเหมือนที่เขารักเธอ แต่ยิ่งนานวัน ทำไมความรักที่เขาคิดว่าน่าจะได้จากเธอกลับเบาบางลงทุกวัน โอรู้นะว่าริสาก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อใจริสาไม่ได้รักโอ ช่างเถอะ อย่าร้องไห้สิ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า เขาจะหาว่าโอทำมิดีมิร้ายริสานะ ชายหนุ่มปลอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แต่ในใจของเขาตอนนี้มันเจ็บปวดจนเกินเยียวยา โอว่าเราสั่งอะไรมาทานกันดีกว่านะ อย่าคิดมากเลย โอเข้าใจที่ลิสาบอกแล้ว ถ้าวันไหนลิสาไม่มีใคร จำเอาไว้นะว่าลิสายังมีโอ เดชาบอกผู้หญิงที่กำลังจะกลายเป็นอดีตคนรักของเขาไปอีกในไม่ช้า ทำไมเขาถึงได้เจ็บปวดนักก็ไม่รู้ ทั้งที่เขาก็พยายามทำใจอยู่แล้ว ว่าระหว่างเขากับราวิสาอาจต้องลงเอยแบบนี้ แถมพี่ชายของคนรักก็พยายามขัดขวางเขามาตลอด แต่พอเลิกกันจริงๆ เขากลับทำใจไม่ได้ ริสาขอโทษนะโอที่ทำร้ายโอมาโดยตลอด อย่าคิดมากเลยริสา ถึงเราสองคนจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นี่นา เดชาอดนึกถึงศิวะกับก่อนธิดาไม่ได้ สงสัยทั้งเขาและรุ่นพี่หนุ่ม คงต้องอกหักเหมือนกันอย่างแน่นอน สั่งอาหารกันดีกว่า เดี๋ยวดึก เดชาหันไปสั่งอาหารด้วยน้ำเสียง ที่พยายามทำให้ดูสดใสที่สุดที่เขาจะทำได้ อาหารมื้อนี้เป็นอาหารมื้อที่เดชาและราวิสารู้สึกว่าช่างจืดชืดเหลือเกิน เขาพยายามกินให้ได้มากที่สุด เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายต้องเสียใจ หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีโอกาสได้มานั่งกินอาหารด้วยกันแบบนี้อีกไหม จบตอนที่ 12